วันนี้มาลองทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้เองนะครับ หลังจากที่ปลูกมาหลายแปลง ดูแล้วดินไม่น่าจะมีสารอาหารเยอะเท่าไหร่ ก็เลยเอาไข่ไก่นะครับ เนี่ยแล้วก็เอาน้ำในนาเรานี่แหละ ผสมเข้าไป ก็ได้ขวดละช้อนพอดี เดี๋ยวรอผลอีกประมาณสักสี่ห้าวัน แต่ละวันก็ต้องมาเนี่ยมากลับให้ให้ไข่มันเข้ากันนะครับ เหมือนคนนะต้องคนทุกวัน เดี๋ยวจะลองเอามาใส่กับแปลงที่เราเพิ่งจะลงเมล็ดไปนะครับ นี่ให้ดูกระบวยตักน้ำ ดี ไอ วาย ครับทำเอง เอาขันมาเจาะรู ใส่ไม้ไผ่ซะหน่อย <laughs> แข็งแรง ง่ายด้วยไม่ต้องก้มเลย ตักวิทตักวิทขึ้นมาใส่เลย แม่ บรรยากาศ หายใจโล่งจมูกมากเลย หายใจเต็มปอด มืดซะแล้วพระอาทิตย์ตกไปแล้ว หมดอีกหนึ่งวัน เมื่อเช้าก็ดายหญ้า ตกแต่ง นี่เตรียม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาขุด เตรียมทำแปลงปลูกคะน้าครับ แล้วก็เพิ่มทำที่ให้หญ้า หญ้าที่เราตัดทิ้งครับ เดี๋ยวรอมันแห้ง แห้งแล้วก็มารดน้ำรด น่าจะใช้เวลานานนะหลายเดือนเลยแหละ กว่าจะได้ปุ๋ยหมัก แล้วก็ลงมะกรูดไปอีกหนึ่งต้น บรรยากาศสระน้ำน้อยๆ แต่ไม่น้อยนะจ๊ะ อย่างลึก แผงโซลาร์เซลล์ของเราใช้ดีมาก ทั้งปั๊มน้ำ ทั้งไฟแสงสว่าง แต่สามแผงยังน้อยไป เดี๋ยวค่อยหามาเพิ่มทีละหน่อย บ้านหลังน้อยของเรา อยู่กลางทุ่งนาเลย อุตส่าห์มาปลูกข้าวโพดไว้ ญาติบ้านเรา ญาติญาติครับเขามาปลูกไว้ ต้นข้าวโพด แต่ไม่ ไม่รู้ว่า ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมั้ง ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ดินไม่ค่อยมีสารอาหารหรือยังไง ต้องรอดูไปอีกสักหน่อย แต่ต้นกล้วยเราก็ยังงามอยู่ ต้นกล้วย อ้าว ต้นขนุน ใครเหยียบล้มซะแล้ว อ้าว จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำใหม่ <laughs> สงสัย คนเดินเหยียบ อืม แม่ แน่ บรรยากาศ ค่ำๆ สบายใจได้ ต้นข้าวเรากำลังจะออกรวง เห็นรวงเล็กๆ ต้อง พรุ่งนี้ก็ต้องมาปล่อยน้ำออก เตรียมปล่อยน้ำออกแล้ว เพื่อให้ข้าวออกรวง สบายใจได้ไปอีกหนึ่งวัน ครับผม